นี่ใกล้สวนสนุกขึ้นมาแล้ว นี่มาแล้ว ตอนนี้เราถึงทะเลแล้ว ทะเลนี่แบบขาวมาก แทบไม่มีขยะเลยนะ สวัสดีค่ะ นี่ต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ ตอนนี้นะเราอยู่ที่ Ocean City คือแบบเป็นเมืองที่แบบคล้ายๆกับพัทยาเลย จะมีแบบทะเลแล้วก็ชายฝั่งนี่จะมีร้านเต็มเลยนะ คือทะเลที่นี่ก็หาดทรายแบบละเอียดแล้วก็ขาวๆ ไม่มีขยะเหมือนบ้านเรา เดี๋ยวพาไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง ดูดิแบบคือหาดใหญ่มากๆ แล้วก็ ไม่มี <laughs> แบบแทบจะไม่มีขยะเลย คือมันแบบ ไอ้นี่มาก ร่วน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เรามากินอาหารเช้านะ อยู่ที่ริม Ocean City ก็เดี๋ยวรออาหารมากันนะ ตอนนี้ลมอากาศดีมาก ลมเย็นแบบดีมาก แบบไม่ร้อนไม่อะไรเลย เจอกัน นี่มาแล้ว Fish and Chip อาหารเช้าของเรา นี่ ได้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปกินก่อนนะ ตอนนี้นะเรากำลังจะเดินไปนั่งริมทะเลคือบรรยากาศดีมาก ก็คือแบบที่นี่เขาก็จะมีร่มให้เช่านะรู้สึก แต่แบบไม่ได้เหมือนที่ไทยนะว่าที่แบบ มีเป็น <laughs> ร่มแล้วก็ เตียงแบบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือมันจะเป็นแบบ เนี่ยประมาณเนี้ย ดูสิ ขาวๆ ตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งนะ ก็คือต้องเอาผ้าปูมาเอง ก็คือไม่แน่ใจว่าเขามีให้เช่าป่ะนะ แล้วคนเยอะมากๆ แดด ร้อนมากๆ น่าจะดำเลยอะวันนี้ ขอไปนั่งก่อนนะคะ ดูดิมีเรือโฆษณาอะไรด้วย แปลกมากเลยอะ อันนี้เป็นจักรยาน2ล้อ ไม่ได้2ล้อนี่ถีบ2คน ตอนนี้นะเรากำลังเดินไปที่สวนสนุกเดินไกลอยู่แล้วคนก็เยอะมากเลยแต่อากาศวันนี้ก็แบบไม่ได้ร้อนมากนะมีแดดนิดหน่อยน่าจะไหม้นิดนึงอันนี้โอ้โหว่าวเยอะมากเลยว่าวใหญ่มาก เขาจะมีเน็ตวอลเลย์บอลให้เล่นด้วยนะไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่า อย่างเจ๋ง นี่คือตามหาดอะจะมีศิลปะ แบบเป็นรูปปั้นอันนี้เป็นเหมือนแบบรูปปั้นฟอสซิลสวยๆ นี่ก็เป็นศิลปะ เป็นทราย เขามีแบบบริจาคด้วยอะ เดินมาตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะ ตรงชิงช้าสวรรค์แล้วก็สวนสนุกไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ใกล้สวนสนุกขึ้นมาแล้วดูสิ สรุปก็คือมาถึงข้างหน้าสวนสนุกแล้วตอนแรกคิดว่าแบบว่าไม่ต้องจ่ายแบบค่าตั๋วแต่ว่าเข้าไปซื้อแบบเครื่องแยกได้เลยใช่ปะแต่อันนี้ไม่ใช่คือแบบสรุปคือมาอยู่ข้างหน้าต้องจ่ายค่าตั๋วเข้าไป27 ดอลลาร์แล้วแบบเราถือของเยอะมากของเล่นมันแบบเล็กๆอ่ะไม่ได้แบบมี roller coaster อะไรใหญ่ๆซึ่ง27 ดอลลาร์เราว่าไม่คุ้มนะก็เลยไม่ได้เข้าไปขอโทษทุกคนด้วยนะดูข้างนอกไปเนาะ ตอนนี้นะเนื่องจากเราผิดหวังกับสวนสนุกใช่ไหม <laughs> เราก็เลยจะเดินไปร้านขนมหวานคือแบบร้านน่ารักมากเมื่อวานผ่านไปเจอ เดี๋ยวไปดูกันไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่ให้ถ่ายก็อดนะจ๊ะทุกคนนี่เราจะเข้าไปใน Sugar Kingdom เหมือนเป็นอาณาจักรขนมนี่เราเข้ามาแล้ว อันนี้คือ <gasps> มันเหมือนแบบตุ่มๆขนม ชอบอันนี้มากเจ้ากล้วย น่ารัก น่ารักว่ะ น่ารัก นี่ขนมมีให้แบบตักใส่ ใน กล่อง กัมมี่เต็มไปหมดเลย <gasps> อยากกินอันนี้ นี่อันนี้เป็นช็อกโกแลต มีเยอะมากเลย รอบๆนี้นะที่แบบเราเห็นผ่านมาคือจะมีแต่ โรงแรมเต็มไปหมดเลยคือแบบ Ocean City ก็คือมีแต่โรงแรมโรงแรมโรงแรม เต็มไปหมดเลยนะ คือเอาจริงๆแล้วคลิปนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือพามาดู ทะเลที่อเมริกาว่าแบบมันเป็นยังไงสรุปให้ฟังนะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นบอร์ดวอล์กก็คือพื้นไม้ที่แบบเดินอยู่ริมหาดใช่ไหมมีร้านขายของร้านของกินส่วนใหญ่จะเป็นพิซซ่าซะส่วนใหญ่ หาอะไรอร่อยอร่อยกินไม่ได้เลยนะ <laughs> แย่จัง แล้วก็ ผู้คนก็จะนั่งเล่นริมทะเลชิลๆ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ต่างจากทะเลบ้านเราประมาณหนึ่งเอาจริงๆก็คือเราก็รู้สึกว่ามันก็แอบคล้ายๆพัทยาแต่ว่ามันสะอาดกว่าเนาะแล้วก็อากาศก็เย็นกว่า ก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย